นะครับผมก็เก็บท่อขึ้นไปแล้วนะ FC นะน้ำก็เอาแค่นี้ อันนี้น้ำข้างนอกนะ นี่คือที่ผมวิ่งเข้ามานะ เพราะว่าถ้าเอาเยอะมันจะท่วมกกอันนู้นเนาะ FC นะครับมันจะต้องวิ่งออกยากก็เอาน้ำไว้แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวก็หว่านปูนหว่านจุลินทรีย์ก่อนนะครับ ก็รออีก 2-3 วันก็จะเอากุ้งมาใส่ที่กกนู่นนะครับก็ ตอนนี้ผมก็จะเก็บท่อขึ้นมาแล้วนะ FC นะเก็บท่อขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปขอดน้ำต้องร่องต้องกระท้อนตรงนั้นนะครับ ไปกับผมเลยนะครับนะก็ ขอดน้ำออกจากต้นกล้วยกับต้นปาล์มนะจะทันฝนหายแล้วฝนหยุดแล้วลมหนาววิวแล้วลมแรงด้วย FC นะนี่ครับลมแรงด้วยนะครับ ก็ ขณะที่ผมวิทย์กุ้งผมก็ถ่ายน้ำมานะถ่ายน้ำจากบ่อลูกในกระต๊อบที่ว่ากุ้งไม่โตกุ้งขาวไม่โตนะมาใส่นี่นะครับ ก็ได้แค่240กิโลนะ FC นะได้แค่17,000 บาทนะครับโล เนี่ยนะ FC นะร่องนี้นะครับ ร่องนี้ผมก็จะมาวิทน้ำเล่นๆผมประจำนะ FC นะร่องน้ำอันนี้นะครับ เนี่ยร่องน้ำอันนี้แหละผมจะวิทน้ำเล่นๆผมประจำก็มีต้นกล้วยหอมนะ ก็ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนท่ออยู่นะถอดล้อเรียบร้อยหนุนล้อไว้แล้วนะเนี่ยนะครับ ถอนอันนี้หนุนล้อไว้แล้วนะครับ ก็เตรียมจะหมุนท่อลงมาตรงนี้ระหว่างช่องกล้วย2ต้นนี้นะนี่ ต้นนั้นก็ต้นนี้นะครับ ไปหมุนท่อไปกับผมเลยนะครับก็จะ ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็หมุนตัวลงไปนะครับก็จะไม่ให้ยอดกล้วยนั้นหักนะ FC ดูนะเนี่ยยอดกล้วยต้นนั้นไม่ให้หักนะจะยกท่อเอาไว้นะ ล้อก็จะเดินหน้ามาอย่างนี้นะ พอมาเหยียบปุ๊บ ตูดท่อก็จะหมุนไปทันทีนะครับพอหมุนไปผมก็จะขึ้นไฮดรอลิกไปด้วย FC ด้วยเนี่ยขึ้นไฮดรอลิกตัวนี้ไปด้วยนะ ขึ้นมาหน่อยหมุนท่อไป หมุนมาแล้วนะครับ จะเหยียบคันเร่งหรือไม่เหยียบคันเร่งก็ได้นะจะเติมคันเร่งหรือไม่เติมก็ได้นะเพราะเครื่องมันแรงอยู่แล้วเนาะ เนี่ยก็ ยกท่อให้มันเลยต้นกล้วย FC ดูนะจะดูนะ ยกขึ้นมาหน่อย ยกขึ้นด้วยหมุนด้วย โอเคเบรกตรงนี้ โดนกิ่งกล้วยนิดหน่อยนะ ก็ยกคัดอีกหน่อยเลยเอาลง ให้มันผ่าตรงต้นกล้วยพอดีนะ แต่พอต้นกล้วยสูงแล้วมีลูกแล้วคงทำไม่ได้นะมันสูงนะครับ ค่อยลงไป ทางกล้วยนี้มันบางนะ ลงไปจนสุดนะครับนู่น โอเคสุดแล้วผมก็จะถอยหลัง แล้วเดินหน้านะครับ เดินหน้าอีกที แล้วก็ถอยหลังให้ตูดท่อมันฝังลงไปในดินนะ แล้วเดินหน้าอีกที เกียร์หนึ่ง แล้วก็ถอยหลังมานิดนึง แล้วก็พอแค่นี้นะครับ ก็สับเฟืองได้เลยนะสับเฟืองแล้ววิ่งน้ำได้เลยนะครับ คลายน็อตตอนนี้อยู่เกียร์ว่างอยู่นะครับเนี่ยตำแหน่งเกียร์ว่างอยู่ คลายน็อต น็อตนี้เป็นน็อตล็อกเพลาไม่ให้หลุดนะอีกทีนะครับ แขวนไว้แล้วก็สับเฟืองเพลานะครับ เดี๋ยวหมุนเพลาก่อนนะ อันนี้คือ mark นะครับนี่เนาะนะครับ แข็งตรงแข็งอ่อนตรงอ่อนนะครับ โอเค ผมต้อง ลงไปหนุนล้อก่อนนะครับ ลงมาหนุนล้อ ก็แค่นี้ FC นะ แค่นี้ก็วิ่งน้ำได้มีใบไม้แห้งๆมันมาโดนเดี๋ยวไฟลุกนะเอาออกก่อน อ่ะหลุดเลย ทางมะพร้าว เอาไว้นี้ แค่นี้นะครับ ใส่เกียร์สี่วิ่งน้ำได้เลยนะ ก็เหยียบคลัตช์ ใส่เกียร์สี่ได้เลยนะครับ ปล่อยคันเร่งแล้วดึงคันเร่งได้เลย น้ำก็จะพุ่งมางี้นะครับ ผมก็จะมาประจำนะ FC นะ เราจะวิ่งน้ำเล่นผมตรงนี้ประจำนะครับนี่ เอาน้ำออกจากหลอดต้นกล้วย FC นะเนี่ยนะครับ หลอดต้นปาล์มผมนะครับ อย่างน้อยยังได้กล้วยไว้กินบ้างนะครับ นะ ก็ สัก 2-3 นาทีก็แห้งแล้วนะครับ FC นะครับ เนี่ยแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะมันไม่นานเนาะนะครับ อ่ะนี่นะ FC ขนาดวิ่งน้ำอยู่นะนี่ดูกล้วยผม FC ดูนี่น้ำ ด้านนี้น้ำสนิมเหล็กนะน้ำสนิมนะครับไหลไปแล้วตอนนี้ท่อกำลังวิ่งอยู่นะ FC นั่นน่ะท่อวิ่งน้ำอยู่ อ่ะวิ่งน้ำอยู่นะครับ แป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะ 2-3 นาทีก็แห้งแล้วนะครับก็กล้วยหนึ่งเครือนะ เนี่ยได้กินแน่นอนนะ FC นะใส่ปุ๋ยไว้หรือว่า ดูแลเอาไว้นะกับต้นนี้ ขำๆไปนะ FC นะเนี่ยนะครับอย่าไปเอาจริงจังนะเนี่ยนะครับ เนี่ยได้กินนะครับ กับมะละกอนะวิทน้ำเอาไว้ไม่ให้ พวกมะละกอผมนะครับเนี่ยมะละกอไม่บ้านผมเอาไปขายได้เป็นพันแล้วนะเนี่ยลูกสุกนะครับ 3-4 ต้นเนี้ยนะรวมๆกันไปเนาะกับหน้าบ้านด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้เขาขาดลูกไปสิดูเนี่ยเขาขาดลูกไปตรงนั้นนะครับ ก็ กล้วย จากใบมันเริ่มเหลืองเนี่ยเริ่มเขียวแล้วนะครับผมเอาปุ๋ยไปโยนใส่ไว้นะครับเนี่ยเนาะขำๆไปนะพี่นะครับการทำเกษตรก็ ทำได้กินไปได้ใช้ไปได้ขายไปบ้างนิดหน่อยก็ช่างมันนะ ไม่รวมกับปาล์มนะปาล์มผมก็เนี่ย FC เนาะตัดสุกอีกแล้วเนี่ยดูหันหลังก็เริ่มสุกอีกแล้วเนี่ยนะครับ คือปาล์มเนี่ยมันเป็นรายได้เป็นหลักของผมเลยนะครับ สุดท้ายแล้วปาล์มเนี่ยมันเป็นรายได้หลักของผมเนี่ยสุกแล้วเนี่ย FC ดูเนี่ยดูสีแดงนะ ก็คือวิทน้ำไม่ให้ต้นปาล์มผมเหลืองกับต้นกล้วยนะกล้วยก็ได้ขายไปหวีละ5 บาท10 บาทหรือ20 บาทก็ขายไปนะ ก็ปาล์มก็เริ่มมีลูกมั่งไม่มีลูกมั่งนะตามเรื่องของมันดูเนาะเนี่ย นะครับ เขาก็มีลูก บ้างติดลูกบ้าง ยังเล็กอยู่ก็ช่างมันนะครับวิ่งน้ำออกไว้ พอเราวิ่งน้ำออกไว้แล้วนี่ พวกพืชผลทางการเกษตรเราก็จะเก็บเกี่ยวได้สินะเช่นปาล์มแล้วก็ไอ้ กล้วยนะครับ เนี่ยผมก็จะมาวิ่งเล่นของผมไปเงี้ยประจำนะครับน้ำเนี่ยแห้งแล้วนะ 4-5 นาทีก็แห้งแล้วไอ้พีนะไม่รวมน้ำขอดนะครับ แป๊บ มาดูช่วง เย็นๆบ่ายๆนะ FC นะครับ จะดูยอสัก2 ยอนะ FC นะครับ ก็ ถ่ายน้ำมาจากบ่อในกระต๊อบนะลูกนี้นะ มีกุ้งเข้าอยู่ตัว2 ตัวลองดูดิว่า อาหารหมดไหมนะ FC นะครับ ผมให้อยู่5 กิโลนะมื้อเดียวนะครับ อาหารหมดนะอันนี้เป็นดินลูกรังนะเนี่ยเป็นเขาจะคุ้ยดินหรือหินเข้ามาใส่แทนนะเนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้ ตัวเมียนะ ไข่ เว้ย ตัวนี้ตัวผู้นะครับเนี่ยคือโตนะครับกุ้งรุ่นนี้นะโตนะครับดีดแป๊ดๆเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับFC ดูเนี่ย วางกับ ปล่อยเข้าไป ส่วนปูนี่ก็ทำลายทิ้งนะ FC นะ ปูนี่ก็วิ่งชนต้น ปาล์มไปนะครับเดี๋ยวไปดูอีกยอหนึ่งนะครับอีกบ่อหนึ่งนะนี่คือกุ้งที่โตจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ FC นะครับ มาดูอันนี้กันนะครับ ผมตีน้ำไว้นะครับผมสับ auto ให้ตีน้ำไว้มันมีกุ้งขาวลูกนี้นะครับ ดูดิจะมีกำกามเข้าไหม อาหารจะหมดไหม มีกำกามเข้าอยู่1 ตัวนะเห็นอยู่ แป๊บๆนะ ดูที่ว่าอาหารหมดไหมนะครับ ผมใส่ยออาหารนี้ไว้5 ช้อนนะ ยังอยู่นะ FC นะครับ ก็อาหารค่อนข้างอยู่พอสมควรนะ นี่คือหน้าตาเขาเนาะนะครับครึ่งทางนะ FC นะ คือจะไปขึ้นช่วงปีใหม่แล้วหรือช่วงปีใหม่พอดีนะ FC นะครับตัวนี้เป็นจิโกนะ FC ดูนะนี่จิโก จิโกกล้ามทองนะหนึ่งตัว ตัวนี้ก็จับคู่ก็ไม่ผู้นะแต่จิโกก็ไม่เชิง ตัวนี้หลุดไซส์ FC นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ก็ตัวเท่ากับบ่อเมื่อกี้นี้ FC ดูเนี่ยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนปูนี่ก็เอาวิ่งชนต้นปาล์มทำลายทิ้งนะครับ นี่ ก็ ที่เหลือก็เอาลงน้ำไปนะครับ ลูกนี้ คือเหมือนกุ้งขาวจะไม่มากินอาหารนะครับเพราะว่ากำการมันนอนเฝ้ามันกบอยู่นะ ไอ้กุ้ง 2-3 ตัวเนี่ยมันกบอยู่กุ้งขาวเข้ามากินไม่ได้เนาะนะครับ ก็มาดูแล้วก็เดี๋ยวไปดู ยออันนู้นต่อเลยนะครับดูดิว่ามันเข้ายออย่างนี้ไหม มาลองดู ยออันนี้กันบ้างนะครับ ดูซิว่า จะ อาหารจะหมดไหมไอที่มายกยอเนี่ยผมดูอาหารนะครับ FC เนาะนะครับถึงเวลาผมจะดูอาหารประมาณเนี้ย 4-5 โมงเนี่ย 4-5 โมงเย็นเนี่ยนะครับ ดูตัวนี้มีไหมอ่ะมีตัวนึงกระโดดกับปูมีแน่นะ กำกำตัวใหญ่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งมาดูนะครับว่า ถ้ากุ้งโตหน้าตามันเป็นแบบนี้นะ FC นะครับ คือ FC เห็นกุ้งขาวผมไปไหมนะครับกุ้งขาวผมตัวเล็กนิดเดียวนะครับ130ตัวโลเนาะ136ตัวโลนะครับอันนี้ กุ้งกำกามพวกนี้บางทีมันจะนั่งกบอาหารอยู่นะมันกบตัวเมียอยู่เนาะ แล้วก็มันไม่ให้กุ้งขาวมากินอาหารนะอย่างอันเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเนาะ FC ดูเนี่ย คือ ตัว ค่อนข้างโต FC ดูเนาะนี่กุ้งแค่ครึ่งทางนะ FC นะโตประมาณนี้ก็คือเนี่ยคือโตนะที่ดู FC ดูตัวนี้นี่ เนี่ยนะครับเนี่ยอยู่กับมือผมเนี่ยเนาะเนี่ยดู เนี่ยคือกุ้งโตมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้หน้าตาใสเป็นอย่างนี้นะ FC เนาะเนี่ยนะครับ เนี่ยอ่ะดูเดี๋ยวเอาลงน้ำไปเนาะ นะครับ ที่เห็นเนาะก็ เดี๋ยวเอาลงน้ำไป ยัง ผมสับตีน้ำไว้ไปดับประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกนี้น้ำมันสวยแล้วก็ กุ้งขาวมันมีนะก็เลยตีน้ำไว้ตัวหนึ่งนะครับก็จะดับ ของเขาเองนะครับ เอาลงน้ำไป ผมก็ทำห้างไว้บนต้นปาล์มเดี๋ยวไปดูกันเนาะนะครับ ครับบางวันผมก็นอนดู YouTube นะ FC นะครับก็เฝ้านกไปด้วยก็เหมือนเรา ทำงานอยู่ในบ่อนะ FC นะครับ ผมจะมี จะชอบมาทำห้างนั่งเล่นแล้วก็นั่งดู YouTube นะ FC นะมาดูข้างบนกันนะครับนะ เนี่ย FC นะครับผมทำ นี่ ผมทำที่นอนแล้วเอาเสื่อไปปูไว้แล้วก็ตัดทางปาล์มมาแล้วก็เอาเชือกมัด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 เอาไว้เนาะเอามีกระดานสองสามแผ่นนะครับ FC ดูนะ ก็อันนี้เป็นเหล็กที่ผมวางท้ายรถไว้ออกกุ้งนะ FC นะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูกัน ผมจะมีห้างของผมไว้อย่างนี้ ผมจะชอบมาทำห้างนั่งเล่นอย่างนี้เย็นนะ FC นะนี่นะครับ เนี่ยผมจะมานั่งอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ย ผมจะมานั่งห้างเล่นของผมอยู่แบบนี้นะครับ ก็เอาน้ำมาด้วยนะ กับอีแก๊ปกระบอกหนึ่ง นะครับ ไล่นกไปในตัวนะ FC นะเหมือนคนบ้านะอยู่ว่างไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ ผมจะ ทำผมแบบนี้นะครับ จะมานั่งเฝ้านกผมอย่างนี้นะครับนะกาน้ำเนาะนะครับ ก็ ยิงจริง ๆ แต่ยิงไม่โดนนะครับ ตาไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะ FC นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ คนทำเกษตรก็ประมาณนี้แหละ FC นะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ